สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่ วัดบ้านกระชายนะท่านผู้ชม วัดบ้านกระชายนะครับ วันนี้เรามาส่องตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขด้วยกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เราไปขอตัวเลขจากเจ้าแม่ตะเคียนกันว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม เราไปดูสองตัวล่างกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าเราจะเจอตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามด้วยกันตามแอดมินมาเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ สถานที่ก็กว้างขวางนะท่านผู้ชมเนาะ สวยงามท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาส่องไปด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะกับเจ้าแม่ตะเคียนทองวัดบ้านหลักนะท่านผู้ชม ว่าเราจะเจอตัวเลขตัวไหนท่านผู้ชมเนาะ
วัดบ้านกระชาย
เดี๋ยวเรามาส่องด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะเห็นมองเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสองตัวล่างนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาขอตัวเลขไปด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าเราจะเห็นตัวไหน ส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ลองส่องไปด้วยกัน ผู้ชมเห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า แต่ละคนจะเห็นตัวเลขไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม ก็ลองส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เลข5ตัวยังใหญ่เลย5เห็น
อ๋อเห็นเนี่ย
อันนี้เลข5อันนี้เลข2เลยแทน เนี่ยเห็นเลข25แล้วท่านผู้ชม นี่เลข2อันนี้เลข5แล้วผู้ชมนะเนี่ย25แล้วผู้ชม ส่องไปด้วยกันนะผู้ชมเนาะ เห็นไหมแทนอยู่ใน 5ใหญ่เนาะ
ทำไมหนูมองเห็นเป็น75
เป็น75ป่ะ
อืม
ไหนเลข7อยู่ตรงไหน
เนี่ยมองไม่เหมือนเลข7เลยอ่ะ
เป็น75ป่ะ
อืม
ก็ที่มองเห็นนะครับท่านผู้ชมก็ วันนี้เรามาด้วยกันกับช่องเลขเด็ดเจ๊แทนจัดให้นะท่านผู้ชมเนาะ เลขเด็ดเจ๊แทนจัดให้เขามองเห็นเป็นเลข75นะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดเข้าไปติดตามนะครับทางช่องเลขเด็ดเจ๊แทนจัดให้นะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนทางแอดมินก็จะมองเห็นเป็นเลข25นะท่านผู้ชม นี่2นี่5นะท่านผู้ชมเนาะ ก็ดูไปด้วยกันนะผู้ชมเนาะส่องไปด้วยกันว่าจะเห็นเลขตัวไหนนะผู้ชมเนาะ ก็จะมองเห็นเป็น75แล้วก็25นะท่านผู้ชม เนี่ยแทนดู
อืม
นี่ตัวหนึ่งอันนี้ตัวหนึ่ง ส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าตาคนเราก็มองเห็นไม่เหมือนกันนะครับ ก็มีโชคมีลาภต่างกันนะผู้ชม เห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดมินนะผู้ชมเนาะ นี่จุดหนึ่งอันนี้เป็นเลข5อันนี้เป็นเลข7นะแทน
อืม
เนี่ย5อันนี้7เห็นไหมอยู่ในกล้องอ่ะ
เห็น
อันนี้5 7นั่นผู้ชมเนาะเนี่ยมันขึ้นมา2จุดนั่นผู้ชม อันนี้5กับ7นั่นผู้ชมเนาะเป็นเลข5 7นั่นผู้ชม ลองส่องไปด้วยกันนะครับเผื่อเห็นไม่เหมือนกันนั่นผู้ชมเนาะ ทางแอดมินเห็นเลข5 7นั่นผู้ชมแล้วก็เป็นเลข2 5นั่นผู้ชมเนาะ ส่วนช่องเลขเด็ดเจแทนจัดให้เขามองเห็นเป็นเลข75นะผู้ชม อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม ให้ทางช่องเจเลขเด็ดเจแทนจัดให้นะผู้ชมเนาะก็ฝากเป็นช่องน้องใหม่นะผู้ชม ส่วนถ้าใครที่เข้ามาดูในช่องคนหน้าตาดีก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวนะผู้ชม แล้วก็ฝากช่อง คนหน้าตาดีไว้ในอ้อมใจของท่านผู้ชมอีกสักช่องนะครับรวมทั้งเลขเด็ดเจ๊แทนจัดให้อีกช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะเหล่านี้เรามาทำข่าวด้วยกันเลยทั้งสองช่องนั้นผู้ชม เลขนี้เป็นเลข5นะผู้ชมเนาะ เป็นเลข5นี่เลข7นั่นผู้ชมเนาะ ทำไมมองเห็นเป็น3ตัวเยอะ
อืม
อันนี้3ใช่ไหม
อืมมันสาม
3 5 7นั่นผู้ชมเนี่ยมองไปมันเรียก3 5 7นั่นผู้ชมนะแต่ถ้าเอา2ตัวก็เป็น5 7นั่นผู้ชม มองเห็นชัดเจนนั่นผู้ชมนะแต่ถ้าเอา3ตัวเป็น3 5 7นั่นผู้ชม ส่วนด้านล่างนะครับท่านผู้ชมเนาะก็เราจะมองเห็นเป็นเลข2 5หรือ7 5นั่นผู้ชมเนาะ ก็จะมี2จุดนั่นผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชม นี่ตัวเลขแทนเลข7ขึ้นมาแล้วนี่
อืม
ทำไมตรงนี้เป็นเลข2 7แต่แทนนี้เลข2อันนี้เลข7
อืมเขายังไม่พูดเลขสองอยู่ใช่ไหม ไหนลองพูดอีกทีก็ได้
ขึ้นมา3จุดเลยนะตัวเลขอ่ะ
มองเหมือนเป็นเลขเจ็ดเลยอ่ะ หรือว่าคิดไปเองไม่น่าใช่อุ้ย
เห็นเป็นตัวไหน ส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะลองส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชม แต่ตัวนี้ใหญ่บิ๊กบึ้มเลยท่านผู้ชมนะเนี่ย57อ่ะท่านผู้ชม57นะท่านผู้ชมเนาะอันนี้5นะท่านผู้ชม อันนี้7นะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น75นะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ75นะท่านผู้ชม ลองส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะเห็นเลขเหมือนกันหรือเปล่านะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่อง คนหน้าตาดีด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ฝากช่องน้องใหม่นะครับวันนี้เรามาอีกช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เป็นช่องเลขเด็ดเจ๊แทนจัดให้นะท่านผู้ชมเนาะก็ฝากไว้ในอ้อมใจท่านผู้ชมอีกสักช่องนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย